เอาอีกแล้วเด้พี่น้อง ไปเก็บดอกดินมานึ่งข้าวกินอีกแล้วยายธรก็ได้พี่น้องข้าวกินมันสิลามันสิเบิดอืมนี่ก็สิได้เกี่ยวเข่าดอแล้วเด้นี่ก็ได้พี่น้องคะนี่ล่ะ ยายธรก็จะมาตำเอาน้ำแล้วก็นึ่งหมาข้าวอีกคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะนี่นะสีมันงามเนาะสูเลยนะเดี๋ยวสิมานึ่งแล้วก็สิมาใส่สู่พี่น้องเบิ้งค่ะพี่น้องคะนี่นะนะยามมื้อเช้าอีสานเฮากินแต่ข้าวเหนียวบึบลงไปค่ะพี่น้องคะเบิ่งเนี่ย สีงามแฮงอยากบอกว่าสีงามแฮงถือใจแฮงพี่น้องกินบ่เบื่อ <laughs> กินบ่เบื่อเนาะหนึ่งปีมีเที่ยเดียวแต่ว่าเราก็กินหลายเที่ยนะคะพี่น้องมันสีงามแหมเห็นบ่หนึ่งใช่เนี่ยบ่ต้องถามเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพราะว่ายายธรผู้ใดอยากกินนี่ยายธรก็เออหาไปให้หนึ่งกินหลายคนอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวนี้คือคือมันหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะยายธรก็เออสิมาหนึ่งเขาดอกดินส่งท้ายคือกันล่ะค่ะพี่น้องสีงามหลายเรือหายไว้แล้วเบิ่งแน่นี่นะโอ้ยสีม่วงอมครามผู้ใดว่าได้กินถือว่าเจ้าเสียใจปีหน้าฟ้าไหม้เด้อพี่น้องเด้อปีหน้าฟ้าไหม้เขาจังคน